ไปกันที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะคะ หลังจากที่คุณจีจี้ปีโป้ได้มีการไลฟ์สดขายทองใน Facebook แล้วก็ไม่ตรงตามที่โฆษณานะคะทำให้มีผู้เสียหายได้ตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมากลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มว่าจีจี้ปีโป้โกงโดยได้มีสมาชิกในกลุ่มกว่า สี่พัน กว่าคนเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณจีจี้ปีโป้ก็เคยมีการถูกผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงแทบทุกปีตั้งแต่ปี หกสิบ และยาวมาจนถึงปี หกสิบสาม นี้เลยค่ะ วันนี้ผู้เสียหายจำนวน สิบ กว่าคนนะคะ จากกลุ่ม Facebook ชื่อ จีจี้ ปีโป้โกง ซึ่งเป็นกลุ่มปิดที่มีสมาชิกกว่า สี่พัน คนได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความ มาเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงสิตานันโฉมวันดี รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือที่ปอท เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายธีระชัยคงทองหรือว่าจีจี้ปีโป้ซึ่งเป็นแอดมินเพจร้านเพชรทองศิวาลัยที่มีผู้ติดตามกว่า สองหมื่นห้าพัน คนนะคะสำหรับตัวของคุณจีจี้ปีโป้เนี่ยเคยโดนผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงแทบทุกปีเลยค่ะตั้งแต่ปี หกสิบ เป็นต้นมาโดยล่าสุดเนี่ยมีเพจแหม่มโพธิ์ดำได้เปิดประเด็นเรื่องการไลฟ์สดซื้อขายทองคำที่ไม่ได้น้ำหนักตามที่เสนอขายนะคะจนมีผู้เสียหายรวมตัวกันตั้งกลุ่ม Facebook ชื่อว่าจีจี้ปีโป้โกงเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการเอาผิดในครั้งนี้ นอกจากนี้ในปี หกสิบเอ็ด สำนักงานอัยการสูงสุดก็เคยเป็นโจทยื่นฟ้องนายธีระชัยในความผิดพรบคอมพิวเตอร์ฉ้อโกงเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบเอ็ด โดยโจทก์ฟ้องและผู้ต้องหารับสารภาพว่าจำเลยได้หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเท็จต่อประชาชน ในส่วนในครั้งนี้ในปี หกสิบสาม นะคะ จำเลยได้มีการประกาศขายสินค้าประเภททองรูปพรรณพร้อมพระเลี่ยมทองแหวนเพชร เครื่องประดับที่ทำจากทองคำ โดยทำในนามบริษัทศิวาลัยไดมอนด์ โฆษณาว่าสินค้าที่ขายราคาจะต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไป หากว่าประชาชนคนใดที่สนใจนะคะ ก็จะให้โอนเงินไปที่บัญชีธนาคารของจำเลยศาลอาญาพิพากษาจึงได้ลงโทษฐานฉ้อโกงประชาชน จำคุก สอง ปี และจำเลยรับสารภาพนะคะ มีประโยชน์ต่อคดีลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก หนึ่ง ปี โทษนั้นให้จำให้จำเลยรอลงอาญาเป็นเวลา สอง ปีค่ะ
อ่าก็คือติดตามเขามานานแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อในวันนั้นน่ะก็เหตุการณ์ก็คือ อ่าดูดูดูเขาไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็เขาก็ บอกว่าอ่าทองอ่า ราคาหนึ่งบาทขายหน้าร้านอยู่สองหมื่นหกพันห้าร้อยรับซื้อคืนสองหมื่นห้าพัน นะครับทีนี้เขาจะให้อ่าคนที่ ซี เอฟ เนี่ยใครที่ ซี เอฟ เนี่ยเขาก็จะให้อ่าให้ให้ให้จำนวนนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกพอไม่พูดเสร็จปั๊บมีคนทักเข้ามาว่าขายเอ่อ ให้จริงหรือเปล่าขายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาโมโหคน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 ที่อ่าพูดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยครับ เขาก็เลยบอกงั้นใคร ซี เอฟ มาเนี่ยให้หมดเลยให้ทุกคนเลยในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่า พอเราได้อ่าโอนเงินแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งสลิปไปเนี่ย พอแจ้งสลิปไปมันก็กลับมาว่าเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม อ่าซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้แจ้งไว้ อ่า
เนื่องจากโปรไฟล์ของเขาอะค่ะ ก็คือ เป็นเหมือนเศรษฐีหรือก็โปรไฟล์คือเหมือนกับเป็นไฮโซที่มีเงินเยอะแยะมากมายในความรู้สึกของผู้เสียหายทุกคน คือมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ได้หลอกลวงเรา เขาควรเขาคงจะขายของในราคาโปรโมชั่นอย่างที่เขาแจ้งจริงๆ เพราะว่าเขาจะอ้างเสมอว่า เอ่อเขาขาย
จำนวนห้าคนนะอะไรเงี้ย
เนี่ย เพื่อเหมือนกับเป็นการโปรโมทร้าน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาไม่ต้องเสียอะไร แต่ว่าโปรโมทร้านไปในตัวทำให้แบบว่าทุกคนซื้อไปแล้วก็จะพูดต่อๆ แล้วก็ไปทำกำไร แล้วก็จะกลับมาซื้อของเขาได้อีก
อืมล่าสุดได้ติดต่อไปทางเจ้าตัวบ้างไหมฮะเจ้าตัวว่ายังไงบ้าง
บล็อกหมดค่ะ ส่วนมากผู้เสียหายที่ที่เหมือนแบบว่าคุยแชทแล้วก็ขอเงินคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกบล็อก ค่ะ
มากี่คนครับวันนี้ผู้เสียหายเนี่ย
จริงๆผู้เสียหาย
รวมตัวกัน
ยังเดินทาง
มันเยอะค่ะแต่ว่า
อืม
ด้วยด้วยกรณีที่มีทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพ
กำลังเดินทางมารถติดด้วย
แล้วก็ เหมือนเหมือนกลุ่มเนี้ยเขาเขามาก่อนในทีมแรกแล้วก็จะมีตามมาอีกหลายท่าน
ตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดประมาณกี่คนได้ฮะ
ถ้าในกลุ่ม
ในกลุ่ม
ถ้าในกลุ่ม
สองสองพันกว่าคน เริ่มมากขึ้น
ในกลุ่มก็ห้าพัน ใน
ถ้าใน
ถ้าในเพจตอนนี้ก็คือมีมันมันแยกเป็นหลายเพจอะค่ะแต่อย่างเพจอย่างที่ที่เราอยู่กันก็คือห้าพันกว่าคน
ครับ
แล้วก็มีบางเพจสองพันสองหมื่นกว่า
ในกลุ่มใน ในกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มจีจี้โกงนะครับจะมีสมาชิกตอนนี้ผู้เสียหายประมาณ ห้าพัน คนครับ ครับผม
มูลค่าเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
มากอะครับ
มากค่ะเพราะว่าการกระทำของเขามันไม่ได้เพิ่งทำนะคะ
มากนะ
มันเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
มากครับ
อืมประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้โดยประมาณ
แล้วก็ ดำเนินคดีไปแล้ว ขึ้นศาล
อืม
ศาลพิพากษาคำตัดสินไปเรียบร้อยแล้วในที่ศาลอาญาพิพากษาแล้ว
อืม
ค่ะ แต่เขายังกระทำผิดซ้ำ
ของเซตนี้นี่ประมาณสักกี่ล้านฮะโดยประมาณ
คือเราเราไม่สามารถ
มันคือมันเยอะอะค่ะ
ประเมินได้
มันมัน มันจำนวนมากค่ะ ไม่แน่ใจว่า จะเยอะไหมอะค่ะ เยอะเท่าไหร่
มากกว่าสิบล้านขึ้นไปไหม
ถ้ารวมกันทั้งหมดอะเกินอยู่แล้วค่ะ
น่าจะเกินน่าจะเกินครับ
เกินมากเลยเพราะว่า
บางท่านนี่เจ็ดแสนแปดแสน
ยอดมัน
อินเสิร์ตเลย
มีครับยอดสูงๆครับ
ค่ะ
นะคะ
ที่หลอกซ้อนหลอกนี่มายังไงอะพี่
เอ่อในในส่วนของหลอกซ้อนหลอกนะคะก็คือ จะมีการปลอมแปลงเป็น Account ต่างๆบัญชีต่างๆนะคะเพื่อเป็นการต่อรองแล้วก็ทำให้ เอ่อผู้เสียหายเนี่ย หลงเชื่อนะคะแต่แต่ผู้เสียหายก็คือรู้ทันนะคะก็มีอ่ามีลิงก์ต่างๆแล้วก็ให้เข้ากดลิงก์ไปแล้วก็ปรากฏว่าเป็นไลน์นะคะแล้วก็เป็นรูปของท่านรองนะคะซึ่งให้เหมือนประมาณว่า เอ่อให้ผู้เสียหายเนี่ย รู้สึกกลัวเกรงกลัวนะคะ เอ่อแล้วก็ไม่ไม่ไม่กล้าเดินต่ออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้คือต้องบอกเลยว่าประกาศตรงนี้เลยว่าเราไม่ได้เกรงกลัวนะคะเราดำเนินการต่อนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองด้วยนะคะที่ดำเนินการแจ้งแจ้งความดำเนินคดีที่นำรูปของท่านเนี่ยไป ใช้ในในการปลอมแปลงของ บัญชีไลน์นั้นดังกล่าวนะฮะแล้วก็จะมี user ต่างๆเหมือนกันนะหลากหลาย user นะครับที่ที่ผมเห็นนะครับก็คือผมเองก็